ตอนแรกคิดว่าจะเรียน อี ซี อี
เอาเหรอ
ใช่ แต่ว่าพอไปเรียนมหาลัยแล้วมันมีคลาสแบบบางคลาสให้ลองทำโปรเจกต์แล้วก็ลองทำเกี่ยวกับ Mechanical ดู แล้วก็ชอบ Mechanical มากกว่าอ่าสวัสดีครับผมชื่อปราชญ์นะครับ อยู่มหาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวตงนะครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นปี สอง ครับ แล้วก็น่าจะเข้าคณะ Mechanical Engineering ครับ เป็น Joint Institute ระหว่าง University of Michigan กับ Shanghai Jiao Tong ครับ
ที่เมื่อกี้เราบอกว่าอาจจะเข้า Mechanical นี่คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเหรอ
คือปีหนึ่งมันเป็นเรียนแบบ Foundation นะครับ
อ๋อ
แล้วปี สองคือเราสามารถเลือกคณะได้ สาม คณะ มี
สามคณะอ่า
ใช่ มี Mechanical Engineering
อืม
มี อี ซี คือ Electrical Computer Engineering แล้วก็มี เอ็ม เอส อี
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราจะเข้าอ่ะเราคิดว่าเราจะเรียน Mechanical ไหม
ตอนแรกคิดว่าจะเรียน อี ซี อี
เอาเหรอ
ใช่ แต่ว่าพอไปเรียนมหาลัยแล้วมันมีคลาสแบบบางคลาสให้ลองทำโปรเจกต์แล้วก็ลองทำเกี่ยวกับ Mechanical ดู แล้วก็ชอบ Mechanical มากกว่า
ถามหน่อยว่าก่อนที่เราจะเข้าที่ Shanghai Jiao Tong อ่ะเราแบบมีเส้นทางเป็นยังไงบ้างแบบเราเรียนที่ไหนมาเราเตรียมตัวยังไงมาบ้าง
ก็ก่อนเข้า Shanghai Jiao Tong ผมเรียนที่สาธิตของลาดกระบังนะครับ เป็นภาคอินเตอร์ครับ จริงๆที่บ้านก็อยากที่จะส่งผมไปจีนอยู่แล้ว เพราะว่าคิดว่าจีนอาจจะเป็นประเทศที่มีอนาคตมาเป็นประเทศที่ยังพัฒนาไปได้อีกเยอะอยู่ครับ แล้วก็ตอนแรกที่ผมยื่นไปก็ที่ไทยก็น่าจะมีแค่จุฬากับลาดกระบัง แล้วก็ที่เหลือก็ยื่นที่จีนหมดเลย
แล้วตอนนั้นเราได้ที่ไทยด้วยไหมคะ
ก็ได้วิศวะจุฬากับวิศวะลาดกระบัง
ก็คือว่าที่ไทยก็ได้ top เลย
ใช่ที่ไทยก็ได้ดีอยู่ครับ ของจีนมาประกาศช้ามาก ก็เลยต้องจ่ายตังค์ของที่ไทยไปก่อน
เราจ่ายที่ไหนไปอะ
จ่ายที่วิศวะจุฬาไป ของจีนผมจำได้มันประกาศสายมาก จุฬาผมรู้ไวมาก รู้แล้วผมก็ปล่อยปล่อยชิวเลย
ตอนนั้นที่เราบอกว่าที่บ้านเราอยากส่งเราไปจีนอะเราอยากไปด้วยไหม
ผมก็อยากไปอยู่ครับ ผมอยากไปจีนเพราะผมอยากได้ภาษาจีนด้วย เพราะว่าผมก็ได้สองภาษาแล้วรู้สึกอยากได้สามภาษาอีก
แล้วตอนนั้นที่เราคิดว่าเราอยากจะไปจีนอะเรากำลังแบบมองหาอะไรในประเทศจีนไหมนอกจากภาษาแล้วอะเราอยากได้อะไรจากประเทศจีนเพิ่มเติมไหม
อยากเรียนรู้อยากได้ connection เพิ่มกับเพื่อนคนต่างชาติแม้คนจีนครับแล้วก็อยากรู้ว่าที่นั่นมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้าง พยายามแบบหาประสบการณ์หาโอกาสให้ได้มากที่สุด
แล้วเราพอไปเรารู้สึกไงบ้างเหมือนเหมือนกับว่าที่เราคิดไว้ไหม
พอเข้าไปนานก็เริ่มสนิทรู้จักคนอื่นเยอะขึ้น แล้วก็เข้าไปเล่นบอลมีทีมบอลที่โรงเรียนบ้าง
แต่ว่าพี่รู้สึกว่าโปรแกรมที่เราเข้าเรียนมันจะมีความ special อันนึงก็คือว่าเราเรียนกับเด็กจีนด้วยซึ่งทำให้เราแบบได้รู้จักเด็กจีนเลยในห้องเรียนเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรียนด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
บางคลาสก็เรียนด้วยกันบางคลาสก็ไม่ได้เรียนด้วยกัน สมมุติมันจะมีวิชาแคลคูลัสฟิสิกส์เคมีประมาณเนี้ยครับ คือสมมุติเราเข้าไปได้เราต้องไปสอบวัดระดับก่อนว่าเราจะไปอยู่คลาสไหน แต่จริงๆเราก็เลือกได้แหละครับ บางคลาสผมก็เลือกไปอยู่คลาสระดับหนึ่ง ก็เจอคนจีนบ้าง แล้วก็เจอคนอินเตอร์ ก็จะมีแบบมาเก๊าไต้หวันประมาณเนี้ยครับ แล้วก็มีคนจีนบ้างประปราย
ปีหนึ่งอะเขารับนักเรียนประมาณกี่คน
ปีหนึ่งรุ่นผมน่าจะประมาณสามร้อยกว่าคนสามร้อยห้าสิบ
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่ประเทศไหนเหรอคะ
ส่วนมากเด็กอินเตอร์มีประมาณสิบห้าแล้วก็ที่เหลือก็คนจีน คนไต้หวัน คนมาเก๊า
แล้วเรารู้สึกว่าปกติแล้วในในทั้งหมดเนี่ยเด็กอินเตอร์เอยมาเก๊าเอยไต้หวันเอยเด็กประเทศไหนเก่งสุดอะ
ก็ต้องเด็กจีนครับ เพราะเด็กจีนเขาแข่งขันเยอะสุดแล้ว
แล้วเรารู้สึกกดดันไหมเวลาที่เราต้องแบบทำงานกับคนจีนอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่กดดันมากเพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยซีเรียสอะไรผมว่าเขาชิลๆกันมากกว่า
แล้วเราแบบมี homesick ใช่ไหมช่วงแรกต้องมี homesick ปะ
อาจจะไม่ใช่ homesick แต่ว่าคือผมผมไปจีนรอบแรกเลยผมไม่เคยไปจีนมาก่อนก่อนที่
อืมอืมอืม
จะมาที่ Shanghai Jiao Tong ผมก็ต้องปรับตัวแบบต้องหาร้านอาหารต้องดูว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตตรงไหนบ้างมีเซเว่นตรงไหนบ้างคือชีวิตประจำวันส่วนมากก็พยายามหาแบบทำให้ตัวเองสะดวกที่สุดครับจะแบบไม่ได้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนเยอะแต่ส่วนมากเพื่อนต่างชาติก็ดีแทบทุกคนเลยครับ
อ่าแล้วพูดถึงเรื่องการเรียนการสอนที่นี่เนี่ยคืออาจารย์มีเป็นอาจารย์จาก U Michigan มาด้วยไหมหรือว่าเราเรียนกับอาจารย์มหาลัยไหนอะคะ
เป็นส่วนมากก็จะเป็นอาจารย์ที่อยู่ Shanghai Jiao Tong แล้วก็ช่วงซัมเมอร์จะมีอาจารย์จาก U Michigan มาสอน แล้วก็ช่วงซัมเมอร์จะมีเด็กจาก U Mich เข้ามาเรียนที่นี่เยอะมาก
แต่แล้วตอนที่เราแบบได้อาจารย์ Shanghai Jiao Tong สอนเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ที่นี่คือส่วนมากอาจารย์จบนอกทุกคนครับ ก็จบจากอเมริกาทุกคน
อืม
ก็ภาษาอังกฤษก็ดีแทบทุกคนเลย
อ๋อ อ่าจบจากมอไหนบ้างเราพอรู้
ใช่ มอ top top หมดเลย มีคลาสหนึ่งก็จบจากสแตนฟอร์ด
ว้าว
แล้วก็อิลลินอยส์
ที่เราเรียนอ่ะมันไม่ได้อยู่ในใจกลางตัวเมืองเซี่ยงไฮ้ แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเราไหม
ไม่ค่อยมีมากครับยกเว้นสมมติถ้าเกิดอยากไปเที่ยวในเมืองบางครั้งสมมติไปเที่ยวในเมืองก็ใช้เวลานานอยู่
เซี่ยงไฮ้ใหญ่มาก
ใช่ประมาณรถไฟฟ้าจากหมินหางเข้าตัวเมืองประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่าแล้วเราไปในตัวเมืองบ่อยไหม
ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดช่วงแรกๆอ่ะช่วงเปิดเทอมก็จะเข้าไปในเมืองบ่อยแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้ง แต่ช่วง final แล้วก็ไม่ค่อยละ
ไม่ไม่มีเวลา
ไม่มีไม่ไม่มีเลย
อีกอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับมออื่นก็คือว่าที่นี่มีสาม semester semester หนึ่งเราต้องลงตัวหลายตัวไหม
Semester หนึ่งผมลง Cal Physics แล้วก็มีคลาสหนึ่งชื่อ วี จี หนึ่งร้อย เป็นทำเกี่ยวกับทำโปรเจกต์ เป็นนวัตกรรมทำโปรเจกต์แล้วก็มีคลาส Writing แล้วก็มีเรียนภาษาจีนประมาณลงห้า ห้าตัว
แล้วมันมีพวกแบบชมรมอะไรให้เราเข้าไหม
มีมีฟุตบอลมีหลายอย่างนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเราต้องเป็นคนไปหาโอกาสเองเขาจะไม่บอกเรา
ยังไงอะ ฮะ
คือคือหมายถึงว่าส่วนมากเด็กอินเตอร์แบบเราครับบางทีในเว็บไซต์มหาลัยครับมันส่วนมากจะเป็นภาษาจีนมันจะไม่มีคนบอกเรา เราก็เลยต้องแบบไปถามครูที่ปรึกษาแต่ว่าผมโชคดีพอดีคือครูที่ปรึกษาเขาเขียนในแชทว่าแบบมีใครสนใจแบบลงอยากลงทีมบอลไหมให้ไปสมัครผมเห็นผมก็ไปกดสมัคร
ทีมบอลนี่คือแค่อยู่ในมิชิยูมิชิแกนอย่างเดียวหรือว่า
ใช่อยู่อยู่มิชิแกนแล้วก็ไปแข่งกับคณะอื่นในมหาลัย
อื
เซี่ยงไฮ้เจียวตงใช่
ม พอเรามีเรื่องของกิจกรรมมีเรื่องของ make friend ใหม่แล้วแบบมาเมืองใหม่ๆต้องเรียนสู้กับคนจีนด้วยอย่างเงี้ยเราแบบ manage time ของเรายังไง
ช่วงแรกๆคือผมแบบไม่เคยเรียนมหาลัยมาก่อนผมไม่รู้ว่าแบบ มันต้องแบบเรียนยังไงแบบปกติผมเรียน high school แบบอยู่ที่ลาดกระบังผมก็แบบเข้าห้องคลาสก็เข้าเรียนเลยสมองโล่งเลย ถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็ค่อยกลับไปทำที่บ้าน หรือว่าแบบไปลองติวเองที่บ้าน แต่อยู่ที่สมมุติเข้าไปในคลาสแบบโล่งๆเลยคือ ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่รู้เรื่อง ถึงครูจะสอนดีขนาดไหนก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมด เพราะว่าเขา
อ๋อค่ะ
เขาสอนไวมากแบบไวมาก คือแบบแต่ละ topic เขาไม่ได้เจาะจงแบบลึกเข้าไป detail ช่วงหนึ่งสองสามอาทิตย์แรกผมอ่านตามเขาไม่ทัน
อ่า
ก่อนหน้าที่จะเรียนผมก็จะพยายามแบบอ่านดู topic ก่อนก่อนที่จะเข้าคลาส เพราะว่าแต่ละวิชาครับมันจะมี syllabus บอกว่าวันนี้เราจะเรียนวิชาอะไรบางคนจะมีแบบเด็กบางคนที่แบบไปอ่านแบบหนึ่งสัปดาห์แบบก่อนสอบแบบทั้งวันทั้งคืนแบบเห็นผมเห็นเพื่อนทำหลายคนแล้ว
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าผมว่ามันไม่ work
อ่า
บางทีเราแบบร่างกายเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้แบบเรียนแบบขนาดนั้นครับ ก็เลยคิดว่าแบบอ่านวันละสักแบบชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็แบบ accumulate ไปเดือนหนึ่ง
อ่า เออพี่
ยังไงก็ได้เยอะกว่า
เราคือตอนนั้นเราเข้าเราได้ทุนแบบไหนอะ
ได้ทุน ได้ทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มั้งแล้วก็ได้ค่าค่าหอกับค่า insurance
อ่าแล้วปีนี้ยังได้ทุนอยู่ไหม
ได้ได้ทุนเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราเกรดถึงแล้วก็มี
ก็ยังห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะคะพี่ขอย้อนกลับไปในธีมที่เราบอกว่าเรากำลังมองหาในประเทศจีนในตอนแรกที่เราจะไป อย่างเช่นแบบพวก connection เทคโนโลยี experience แล้วก็ opportunity สี่อย่างนี้ มาเรียนปีแรกแล้วอะเราได้เจอในสิ่งที่เราแบบมองหามาอย่างเช่นแบบ connection อะข้อแรกก่อน connection เรารู้สึกว่ามันได้เหมือนที่เราคิดไหมคะ
ก็ได้รู้จักแบบเพื่อนคนต่างชาติเยอะขึ้น แล้วก็มีเพื่อนคนจีนบ้าง แต่เพื่อนคนจีนอาจจะแบบไม่ได้สนิทเข้าคนต่างชาติครับ แล้วก็มีได้รู้จักรุ่นพี่คนไทยเก่งๆหลายคนเลย แล้วก็มีเพื่อนคนอินโดคนต่างชาติ ที่ผมรู้สึกว่าผมต้องแบบเรียนรู้อะไรจากเขาเยอะอยู่ ก็รู้สึกดีอยู่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนเก่งกว่าเราเยอะมาก เราแบบพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ฟังความคิดเห็นของเขามากกว่า
เด็กที่ไปต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะมีความ worry ว่าแบบเอ้ย connection ที่เราได้อะเป็น connection ที่ต่างประเทศ แล้วแบบเราจะเสียเปรียบเรื่อง connection ในประเทศไทย เรามีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ผมไม่มีความรู้สึกขนาดนั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมคิดว่าผมไปต่างประเทศผมได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ได้เจอคนที่เก่งกว่าผมเยอะ ได้ประสบการณ์ที่เยอะมาก คือสิ่งที่ผมคิดว่าผมได้แน่นอนก็คือมีประสบการณ์ ได้เรียนรู้จากเพื่อน ได้ มุมมองใหม่ ๆ จากเพื่อนที่เก่งกว่าผมเยอะ ต้องบอกเลยว่าเก่งกว่าผมเยอะมาก ผมแค่คิดว่าเขามีความคิดที่อาจจะแตกต่างจากผมที่ผมไม่เคยคิดมาก่อน มีสิ่งหลาย ๆ อย่างที่ผมอาจจะต้องแบบฟังเขา แล้วก็อาจจะพัฒนาตัวผมได้
อ่ะเราธีมที่สองในเรื่องของเทคโนโลยี ที่เราบอกว่าเอ้ยเราไปจีนเพื่อจะแบบไปดูว่าที่นู่นมีเทคโนโลยีอะไรบ้างอะเราได้เห็นอะไรไหม
จริง ๆ มันก็มีเยอะอยู่ครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์เพราะว่าอยู่ที่ไทยผมก็ไม่ค่อยแบบได้ใช้เยอะมากแบบพวก外卖พวกสั่งของอะไรแบบเนี้ยครับ ผมไม่เคยใช้อยู่ไทย ผมไม่เคยใช้มาก่อน
อืม
พอไปอยู่จีนนี่ใช้เยอะมากเลย ใช่ แล้วรู้สึกว่ามันไวแล้วก็สะดวกมาก
เรื่องของ experience คือเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ experience ในการเรียน การหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเรามีคำแนะนำอะไรไหมให้กับนักเรียนที่กำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศว่าแบบจะหาเพื่อนในต่างประเทศต่างแดนยังไงอะ
ส่วนมากผมคิดว่าเด็กต่างชาติก็หาเพื่อนง่ายอยู่แล้วครับ เพราะว่าเด็กต่างชาติคนอื่นเขาก็ต้องหาเพื่อนเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่มีเพื่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะคลิกเข้ากันได้ไวครับสมมติถ้าเกิดเรามีแบบ
อืม
culture หรือว่านิสัยที่คล้ายๆกัน
แล้วเรื่อง opportunity อะเราเริ่มเห็นภาพมากขึ้นหรือยังว่าแบบพอเราไปเรียนที่ประเทศจีนปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสอะไรไหมที่เราคิดว่าจะได้เพราะว่าเรามาเรียนที่นี่อะไรเงี้ย
ตอนนี้ผมก็พยายามลองหาประสบการณ์ทุกอย่างหาลองคุยกับเพื่อนลองหาโอกาสเข้าตัวเองให้ได้ที่สุด
เราได้ทำอะไรหรือยังที่มันแบบอาจจะไม่ได้อยู่ใน curriculum แล้วแบบเราไปสมัครเองแล้วเราถึงได้อะ
ปีหน้ามันปีขึ้นปีสองผมก็ลองสมัครเป็น Head Department ด้านกีฬาครับเป็นพวกจัดการกีฬาของที่มหาลัย Shanghai Jiao Tong ผมโชคดีด้วยมั้งตอนนั้นที่ผมเข้าไปคุยกับเขาแบบเป็นออฟไลน์ ผมเข้าไปมีคนเข้าไปน้อยมาก เพราะว่าไม่ไม่มีเห็นอีเมลกันมั้งผมสมัครไปผมก็เลยได้ไป
แล้วเราคิดว่าเราอยากจะให้นักเรียนอะที่แบบจะมาเรียนที่มอเนี่ยของเราอะเราคิดว่าอยากจะให้เขารู้อะไรบ้างแบบข้อดีข้อเสียที่เราคิดว่าเขาควรจะรู้อะ
ข้อข้อดีเลยก็คือมีคนเก่งๆเยอะ แล้วก็ Facility ที่มหาลัยแบบดีมากครับ แบบห้องสมุดทุกอย่างดีมาก แล้วก็พวก environment ต่างๆ ห้องน้ำที่เรียนดีดีทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนส่วนมากก็ดีหมดทุกคนเลยครับ เท่าที่ผมเจอมาก็ดีทุกคน
ค่ะ
แล้วก็มีคนเก่งเยอะ
ค่ะ
ส่วนอาจารย์ก็ดีครับ แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือบางทีเขาอาจจะด้วยความที่ class size มันใหญ่มาก
ค่ะ
การเรียนเขาอาจจะไม่ได้เข้าถึงทุกคน
อ่า
บางทีเราต้องเป็นคน เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเรียนไหวหรือเปล่า
อื
บางทีเราต้องเป็นคนรู้
ม
limit ว่าถ้าเกิดเราเรียนไม่ไหวเราต้องกลับบ้านไปเราต้องวันนี้เราอาจจะต้องไปอ่านแล้วนะ เพราะมันจะไม่มีใครมานั่งจี้เรา ครูที่ปรึกษาเขาก็จะไม่ได้มาสนใจเราในขนาดนั้น เขาจะมาสนใจตอนสุดท้ายคือเกรดเราต่ำเขาก็จะเข้ามาคุยกับเรา
เออใช่ใช่
แต่ก่อนหน้าระหว่างทางก่อนถึงจุดหมายปลายทางเขาจะไม่มาสนใจเรา
เออ โอเคได้เลยแล้วเราคิดว่า U Michigan แบบของเราเราคิดว่าเหมาะกับนักเรียนแบบไหน
จริงๆก็เหมาะกับทุกคนครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเรียนสายวิทย์คณิตใหม่แล้วก็เข้ามาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
เพราะผมคิดว่าเด็กไทยสมมติติดจุฬาติดพวกวิศวะได้ผมว่าก็ เรียนสู้คนจีนได้อยู่แล้วครับ แล้วแต่ว่าขยัน เพราะคนที่เก่งไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดเสมอไปครับ คือคนที่ขยันคือคนที่เก่งจริงๆ ผมว่าว่ารุ่นพี่หลายคนที่ผมเคยคุยมา บางคนแบบที่เก่งๆแบบได้ที่หนึ่งของรุ่นเขาก็ขยันเขาไม่ได้แบบฉลาดที่สุด
แล้วพอเรามาหนึ่งปีแล้วอะมองกลับไปเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกไหมที่มาที่ประเทศจีน
ก็ผมคิดว่าตัดสินใจถูกถูกมากครับ
อืม
เพราะว่าผมได้ประสบการณ์เยอะอยู่
ภาษาจีนเป็นไงบ้างตอนนี้
จริงๆผม ผมมีเรียนเองอยู่แล้วครับของเรียนกับที่ไทย จริงๆผมแนะนำว่าควรจะเรียนภาษาจีนก่อน เพราะที่เซี่ยงไฮ้เขาบอกว่าคนพูดภาษาอังกฤษได้แต่ผมคิดว่าส่วนมากก็ไม่ได้ <laughs> เจอก็ไม่เคยเจอคนพูดอังกฤษได้เลย
แล้วเราคิดว่าเราจะไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศไหมเพราะว่าของเรามันมีโอกาสไปแลกเปลี่ยน
มันมีแลกเปลี่ยนกำลังดูอยู่ครับว่าควรจะไปแลกเปลี่ยนดีไหมหรือว่าอยู่ที่จีน ไม่ก็ปีสองคือช่วงสปริงมันจะไม่ค่อยมีวิชาลงเลือกให้เยอะมากครับช่วงปีสองผมหรือว่าปีสามผมอาจจะมาลองแบบ intern ที่ไทยดู
แล้วเราได้เลือก minor ยังอะ
เลือก minor ตอนนี้ยังไม่เลือกครับแต่มี minor เยอะอยู่
เขามี requirement อะไรไหมว่าแบบเราต้องมีเกรดเท่าไหร่ถึงจะลง minor พวกนี้ได้
คือ minor มันต้องเป็นแต่ละสายครับ สมมติเราเรียน Data Analytics มันอาจจะต้องเป็น อี ซี อี เราอาจจะต้องเรียนคลาสก่อนหน้านั้นมาก่อน แบบ สองสาม คลาสเพื่อไปลง minor นี้ได้
แล้วพวกแบบบริหารนี่คือน่าจะลงได้ทุกคนเลยปะ
ได้ได้ทุกคนเลยครับบริหาร management
เรามีอะไรฝากน้องๆไหมคะที่กำลังจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนหรือกำลังจะเตรียมตัวไปเรียนต่อที่ประเทศจีน
ก็ผมคิดว่าก็การเรียนประเทศจีนก็เป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับน้องๆทุกคนที่อยากเรียน แล้วก็พยายามตั้งใจพยายามหาโอกาสแล้วก็หาประสบการณ์เยอะๆเพราะว่าโอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะเราได้โอกาสไปเรียนจีนแล้วก็อยากให้ทำให้เต็มที่ไปเลยครับ
โอเคถือว่าวันนี้ได้สาระมาเยอะมากพี่รู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราพูดมาแบบจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนไทยอยู่แล้วไม่มากก็น้อยมันขอบคุณสำหรับเวลามากเลยนะคะในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย